ย้อนกลับไปในช่วงปลายปี สองพันสิบห้า เมื่อสงครามแย่งชิงพลังชิของเหล่าสัตว์อสูรได้เริ่มเดินทางมาถึงบทสรุป แฟนๆเลโก้ทั่วโลกต่างจับตามองครับ ว่าอะไรจะมาเป็น The Next Big Thing ธีมต่อไป ที่จะมารับไม้ต่อในฐานะซีรีส์แอคชั่นหลักของทางค่าย และคำตอบที่เลโก้เตรียมไว้ให้เหล่านั้น ก็คือ Lego Nexo Knights ซีรีส์ที่ถูกวางมามาให้เป็นผู้สืบทอดบัลลังก์ต่อจากชิมาโดยตรง แต่มันไม่ใช่การก๊อปปี้สูตรเดิมๆมาใช้ เพราะคราวนี้พวกเขาได้เดิมพันไว้สูงกว่านั้น โดยการฉีกกฎนิยายแฟนตาซีแบบเดิมทิ้ง แล้วแทนที่ด้วยคอนเซปต์สุดล้ำอย่าง Futuristic Medieval หรือโลกอัศวินยุคกลาง ที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีจากอนาคต ซึ่งนี่คือโปรเจกต์ยักษ์ที่ผ่านการทดสอบกับเด็กๆทั่วโลกมาแล้ว ภายใต้การดูแลของโยอาคิมนิวเซนหนึ่งในทีมดีไซเนอร์หลักที่ร่วมปั้นโปรเจกต์นินจาโกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด เฟรดิกโลลองแอนเดร ดีไซเนอร์มือฉมัง ที่สร้างชื่อเสียงมาจากธีมอย่าง Lego Star Wars ที่ตั้งใจนำเสน่ห์ของชุดเกราะกับดาบ มารวมเข้ากับหุ่นยนต์ยักษ์ เลเซอร์ และระบบดิจิตอลที่สามารถสแกนโลกจากของเล่นเข้าไปในเกมได้จริงๆ เรียกได้ว่าเป็นการพยายามสร้างความสำเร็จระดับปรากฏการณ์แบบที่นินจาโกเคยทำไว้ My Notaljin ในวันนี้จะขอพาทุกคนไปเจาะลึกที่มาและความลับของเหล่าอัศวินแห่งไนตันกัน ว่าทำไมซีรีส์ที่ดูเหมือนจะรุ่งโรจน์ขนาดนี้ กลับต้องปิดฉากลงในปี สองพันสิบแปด ถ้าอยากรู้แล้วล่ะก็ intro มา ถ้านินจาโกคือการนำวิถีนินจามาปัดฝุ่นใหม่ ชิมาคือการสร้างโลกแฟนตาซีของเหล่าสัตว์อสูร Nexo Knights ก็คือการเดิมพันครั้งใหญ่ที่สุดของเลโก้ในรอบทศวรรษ แต่คำถามที่น่าสนใจคือ ในวันที่เทคโนโลยีไปไกลขนาดนี้แล้ว แต่ทำไมเลโก้ถึงยังเลือกหยิบธีมอัศวิน และยุคกลางกลับมาเป็นแกนหลักอีกครั้ง คำตอบนั้นมาจากคุณแคสเปอร์ทิงโฮ ผู้อำนวยการฝ่ายตลาดของเลโก้ เขาได้ให้เหตุผลว่าอัศวินคือคอนเซปต์ที่อยู่เหนือกาลเวลาสำหรับเด็กๆทุกยุคทุกสมัย มันคือสัญลักษณ์ของการผจญภัย ความกล้าหาญและการต่อสู้ระหว่างความดี กับความชั่วที่ไม่เคยล้าสมัย แต่โจทย์ที่ยากกว่านั้น คือเราจะทำยังไงให้อัศวิน ที่เด็กๆเห็นมาตลอด สามสิบ ปีดูสดใหม่ และน่าตื่นเต้นสำหรับเด็กในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ย้อนกลับไปในช่วงพัฒนาโปรเจกต์ ทีมงานไม่ได้ต้องการแค่สร้าง ปราสาทอัศวินแบบเดิมๆ แต่พวกเขาต้องการสิ่งที่เรียกว่า Digital Integration หรือการเชื่อมต่อแบบไร้รอยต่อระหว่างตัวต่อกับหน้าจอ ซึ่งคนที่มารับหน้าที่คุมโปรเจกต์นี้ก็คือโยอาคิมนิวเซน ผู้ที่คลุกคลีอยู่กับนินจาโกมาตั้งแต่ยุคตั้งไข่ โดยโยอาคิมและทีมงานไม่ได้แค่นั่งเขียนแบบอยู่ในออฟฟิศที่เดนมาร์ก แต่พวกเขาได้ลงทุนหอบเอาภาพสเก็ตและโมเดลต้นแบบเดินทางไปทั่วโลกเพื่อทำการทดสอบเด็กๆ ที่เป็นกลุ่มเป้าหมายจริง เพื่อเช็คให้ชัวร์ว่าเด็กๆ จะ get กับคอนเซปต์อัศวินถือปืนเลเซอร์ และขี่ม้าไฮเทคหรือเปล่า และผลที่ได้จากการเดินทางไปทั่วโลกนั้น มันก็คุ้มเหนื่อย เพราะทันทีที่เด็กๆ ได้เห็นภาพสเก็ตของเหล่าอัศวินไฮเทค พวกเขาถึงกับตาเป็นประกาย นั่นทำให้ทีมงานมั่นใจสุดขีดว่า คอนเซปต์นี้เนี่ยแหละ ที่จะกลายเป็นภาษาสากลที่เด็กทุกคนเข้าถึงได้ และคนที่มาช่วยให้ภาพฝันเหล่านั้น ให้กลายเป็นชิ้นส่วนพลาสติกสุดเท่ก็คือเฟเดริกโลลอง ดีไซเนอร์ขาใหญ่จากฝั่ง Star Wars เขาคือคนที่ใส่จิตวิญญาณความเป็นไซไฟเข้าไปในอัศวินยุคกลางได้อย่างแนบเนียน ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ออกมาจึงกลายเป็นโลกของไนตัน ดินแดนที่ราชาไม่ได้นั่งบนบัลลังก์ไม้ แต่ประทับอยู่กลางโฮโลแกรมสุดล้ำสมัย และหัวใจสำคัญที่ทำให้ Nexo Knights กลายเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ คือระบบ Nexo Power ระบบที่เปลี่ยนโลกของตัวต่อให้กลายเป็น คิว อาร์ Code ที่สแกนเข้าไปในแอปเกมอย่าง Merlok สองจุดศูนย์ ได้จริงๆ ซึ่งในตอนนั้นเลโก้มั่นใจว่านี่จะเป็นไม้ตายสำคัญที่ทำให้เด็กๆ วางมือถือไม่ลง และต้องหันกลับมาซื้อเลโก้ไปสะสมพลังให้ครบทั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบ แบบ มันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอวะ ใช่ครับ และมันเยอะกว่านั้นด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบ แบบเป็นแค่จุดเริ่มต้น เพราะถ้าคุณนับรวมทั้งหมดตลอดอายุของซีรีส์พลัง Nexo Power ที่เลโก้ปล่อยมาให้เราสแกนนั้น มีมากกว่า สามร้อย แบบ ทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่าตั้ง สามร้อย แบบ แต่ตัวของเล่นที่ปล่อยมา มันมีไม่ถึงร้อยแบบด้วยซ้ำ แล้วเขาสแกนกับอะไร คำตอบคือเลโก้เขาไม่ได้ซ่อน คิว อาร์ Code ไว้แค่ในกล่องเลโก้ที่คุณซื้อ แต่มันถูกกระจายไปอยู่ทุกที่ ที่เป็นมัลติมีเดีย ตั้งแต่ในการ์ตูนทางทีวี ที่จะโผล่ขึ้นมาแบบแวบๆ ให้คุณรีบหยิบมือถือขึ้นมาสแกน ในหนังสือภาพ บนเว็บไซต์ หรือแม้แต่ตามป้ายโฆษณาในห้าง feel เหมือนโปเกมอนโกละมั้ง เป็นการสร้างประสบการณ์แบบ Scavenger Hunt หรือการล่าขุมทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุด เท่าที่เลโก้เคยทำมา เพื่อให้คุณเอาพลังเหล่านั้นไปอัปเกรดเหล่าอัศวิน ใน Merlok สองจุดศูนย์ ให้เก่งขึ้นเรื่อยๆ แน่นอนว่าจัดหนักจัดเต็มขนาดนี้ มีหรือที่เลโก้จะพลาด เพราะในสัปดาห์แรกที่เปิดตัว ยอดดาวน์โหลดของแอป ก็ได้พุ่งสูงขึ้นถึง ห้าแสน ครั้ง แต่ทุกคนรู้ไหมครับ ว่าภายใต้ความสำเร็จระดับ ห้าแสน ดาวน์โหลด มันกลับมีความท้าทายซ่อนอยู่ เพราะทางโยอาคิมนิวเซนได้เคยออกมายอมรับ ว่าการรักษาสมดุลระหว่างของเล่นในมือกับเกมในจอนั้น คือสิ่งที่ยากที่สุดในชีวิตการทำงานของเขาเลยครับ เพราะในขณะที่เด็กๆกำลังสนุกกับการสแกนโลกจนนิ้วหัก ทีมดีไซเนอร์อย่างแซมูเอล จอห์นสัน หนึ่งในหัวเรือหลักของชิมา และมาร์ค สแตฟฟอร์ด ดีไซเนอร์ที่บ้าพลังที่สุดคนหนึ่ง ซึ่งก่อนจะมาทำ Nexo Knights เขาคือคนออกแบบเซตระดับตำนานอย่าง Alien Conquest และ Ninjago พวกเขาต้องออกแบบตั้งแต่ปราสาทเดินได้อย่าง The Vortex ไปจนถึงเครื่องยนต์กลไก ที่อ้างอิงมาจากพลังที่เราสแกนไป ซึ่งความพยายามของพวกเขาก็ไม่สูญเปล่า โดยเฉพาะเซต The Vortex ผลงานการออกแบบของมาร์ค สแตฟฟอร์ดที่เปลี่ยนภาพจำปราสาทหินแบบเดิมๆ ให้กลายเป็นฐานทัพติดล้อตีนตะขาบ ที่วิ่งไปบดขยี้ศัตรูได้ทุกที่ เป็นเซตที่รวมฟังก์ชันทุกอย่างของ Nexo Knights ไว้ในที่เดียว หรือจะเป็น Jesto Volcano Lair ปราสาทภูเขาไฟสุด dark ที่มาพร้อมกับกลไกกับดัก แท่นยิงลาวา ประตูกล และห้องสมุดคัมภีร์ต้องสาปจนถูกยกให้เป็นหนึ่งในเจ็ดของเล่นยอดเยี่ยมสำหรับช่วงคริสต์มาสในปี สองพันสิบหก แต่ไม้เด็ดที่ทำให้เด็กๆ ยอมทุบกระปุกออมสิน คือซีรีส์ Ultimate ชุด starter ของ Nexo Knights ที่มีโล่พลังงานมากถึง สาม อันต่อกล่อง ซึ่งเป็นตัวช่วยชั้นดี ที่จะทำให้การสะสมพลัง Nexo Power ครบทั้ง สามร้อย แบบนั้น ไม่ใช่แค่ความฝันอีกต่อไป และนอกจากของเล่นจะล้ำแล้ว ฝั่งแอนิเมชันเองก็จะเต็มไม่แพ้กัน Nexo Knights เปิดตัวครั้งแรก ในรูปแบบ ทรี ดี Animation ทางช่อง Cartoon Network ในช่วงปลายปี สองพันสิบห้า โดยเนื้อเรื่องจะพาเราดำดิ่ง ไปในโลกของไนตัน ดินแดนที่ผสมผสานกลิ่นอายยุคกลางเข้ากับเทคโนโลยีอนาคตได้อย่างน่าทึ่ง ซึ่งความเฟี้ยวของแอนิเมชันเรื่องนี้ คือมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อ support ระบบการเล่นแบบมัลติมีเดียโดยเฉพาะ ตลอดทั้ง สี่ ซีซั่น รวมทั้งหมด สี่สิบ ตอน เราจะได้เห็นการผจญภัยของ ห้า อัศวินกลุ่มใหม่ ที่ต้องคอยปกป้องอาณาจักรจากเจสโต และคัมภีร์ปีศาจ ซึ่งจุดพีคในแต่ละตอนจะมีซีนที่เหล่าตัวละครหลัก เรียกใช้ Nexo Power แล้วโล่จะโผล่ขึ้นมาบนจอ ให้เราสแกนได้จริงๆ มันจะอะไรขนาดนั้น แต่ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับเหล่าอัศวิน เราต้องย้อนกลับไปดูที่มาของอาณาจักรไนตันกันก่อน ซึ่งในอดีต ดินแดนแห่งนี้ไม่ได้สงบสุขอย่างที่เห็น แต่มันเคยเป็นที่อยู่อาศัยของเหล่าสัตว์ประหลาดที่ดุร้าย จนกระทั่งชายชาวนาผู้กล้าหาญนามว่าออกัสตินฮัลเบิร์ตได้รวบรวมกลุ่มอัศวินในตำนาน นามว่าภาคีอัศวินทั้ง แปด เพื่อเข้าต่อสู้และขับไล่พวกมันออกไป จนเขาได้กลายเป็นกษัตริย์องค์แรก และสถาปนาราชวงศ์ฮัลเบิร์ตขึ้นมา แต่ทว่าความสงบสุขก็อยู่ได้ไม่นาน เมื่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีก่อนยุคปัจจุบัน ได้มียอดพ่อมดนามว่ามอนสต็อก หนึ่งในสภาจอมเวทที่ถูกด้านมืดครอบงำ เขาได้พยายามทำลายไนตันด้วยพลังต้องห้ามที่สามารถกัดกร่อนจิตใจของผู้ใช้ และปลุกเสกสิ่งไม่มีชีวิต ให้กลายเป็นกองทัพปีศาจจนเดือดร้อนถึงพ่อมดฝ่ายดีอย่างเมอร์ล็อกที่ต้องออกมายับยั้ง และเขาก็ทำสำเร็จ เมอร์ล็อกได้จัดการสับสต็อกให้กลายเป็นคัมภีร์ปีศาจและกักขังเหล่าสมุนลาวาไว้ในนั้น ส่วนพลังต้องห้ามที่เหลือก็ถูกผนึกไว้ในรูปปั้นหินทั่วอาณาจักร คือแทนที่จะเอาไปทำลายหรือฝังไว้ที่อื่น แต่พี่แค่ดันทิ้งคัมภีร์ทั้งหมดไว้ในห้องสมุดหลวง จนทำให้เจสโตมาเจอเข้าในอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีต่อมา ตัดกลับมาที่ปัจจุบันไนตันได้กลายเป็นสังคมแบบผสมผสาน แม้จะมีราชาและขุนนาง เหมือนกับโลกยุคกลาง แต่ทุกอย่างถูกขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง ซึ่งคนในเมืองจะมีสควายบอทหรือหุ่นยนต์รับใช้คอยช่วยทำงานบ้าน แต่ทว่าความวุ่นวายก็ได้เกิดขึ้นอีกครั้ง เมื่อตัวตลกลวงอย่างเจสโต ดันไปพบกับคัมภีร์ปีศาจและถูกมันปั่นหัวจนกลายเป็นวายร้ายที่หวังจะล้างแค้นทุกคนที่เคยบูลลี่เขา ซึ่งความน่าสงสารของเจสโต คือเขาไม่ได้อยากเป็นคนเลวตั้งแต่แรก เขาแค่เป็นตัวตลกที่เล่นมุกแล้วไม่มีใครขำ จนกลายเป็นความน้อยเนื้อต่ำใจ ที่ถูกมอนสต็อกหยิบมาใช้เป็นเครื่องมือ และเมื่อกองทัพลาวาถูกปลดปล่อย พ่อมดเมอร์ล็อกจึงต้องยอมสละร่างเนื้อ เพื่อเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นเมอร์ล็อก สองจุดศูนย์ พ่อมดในระบบดิจิตอลเพื่อคอยส่งพลัง Nexo Power support ห้าอัศวินกลุ่มใหม่จาก The Vortex ออกไปปกป้องอาณาจักรนั่นเอง เริ่มจากเคลย์เมอร์ลิงตัน อัศวินหนุ่มสุดเป๊ะ หัวหน้าทีมที่จริงจังกว่าใครเพื่อน เขาคืออดีตเด็กกำพร้าที่มีนิสัยมุ่งมั่น และยอมทำทุกอย่างตามกฎของอัศวินแบบเป๊ะๆ มาพร้อมกับดาบยักษ์และชุดเกราะสีน้ำเงินอันเป็นเอกลักษณ์ เมซี่เฮลเบิร์ต เจ้าหญิงแห่งไนตัน ที่ฉีกลุคเจ้าหญิงในนิยายทิ้ง เพราะเธอไม่อยากใส่ชุดกระโปรง แต่อยากจะสวมเกราะออกไปทุบปีศาจโดยค้อนยักษ์คู่ใจมากกว่า แอรอนฟ็อกสายซิ่งประจำทีม ผู้รักความท้าทาย และมองว่าการรบคือความสนุก เขาคืออัศวินที่ถนัดใช้หน้าไม้เลเซอร์ และฮีโร่เฮิร์นเวหาราวกับกำลังเล่น extreme sport แลนลิชมอน คุณชายสายเซเลบที่รวยระดับหมื่นล้าน เขาเป็นอัศวินที่ติดหรู และรักความสะอาดแบบสุดๆ แต่ถ้าได้ขี่ม้าจักรกลเมื่อไหร่ หอกไฮเทคของเขาก็ร้ายกาจไม่เบาเลย แอ็กเซล พี่ใหญ่จอมพลังจากเมืองชนบทที่มีคติประจำใจว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้อง เขาเป็นคนเดียวที่พกของกินไว้ในเกราะตลอด เพราะพละกำลังมหาศาลของเขา มันใช้พลังงานเยอะ ซึ่งทั้งห้าคนนี้เนี่ยแหละครับ คือกลุ่มสุดท้ายที่จะหยุดยั้งกองทัพลาวาได้ โดยใช้พลังที่พ่อมดเมอร์ล็อกส่งมาให้ผ่านทางระบบดิจิตอลอ้ออย่าลืมว่ายังมีเด็กอัจฉริยะอย่างโรบินอันเดอร์วูดคนสร้างอาวุธประจำทีม และเอวาเพนติส ผู้คุมระบบคอมพิวเตอร์ที่คอย support อยู่เบื้องหลัง ซึ่งเป็นตัวแทนของเหล่าเด็กยุคใหม่ ที่เก่งเทคโนโลยี ซึ่งเรื่องราวความวุ่นวายในซีซั่นหนึ่งมันเริ่มเข้มข้นขึ้น เมื่อเจสโตที่กำลังหน้ามืดตามัว ได้ตัดสินใจบุกโจมตีปราสาทหลวง เพื่อหวังจะยึดอาณาจักร พร้อมกับยังแยกเหล่าอัศวินให้อยู่คนละที่กัน ซึ่งความน่ากลัวของซีซั่นนี้คือเจ้าคัมภีร์มอนสต็อก มันไม่ได้แค่เสกปีศาจออกมาได้เฉยๆ แต่มันสั่งให้เจสโตไปตามหาคัมภีร์วิเศษเล่มอื่น มาป้อนให้มันกินเพื่ออัปเกรดพลัง โดยเฉพาะตอนที่มันได้กิน Book of Revenge หรือคัมภีร์แห่งการแก้แค้นเข้าไป จนกองทัพลาวากลายเป็นกองทัพปีศาจคลั่งที่บุกถล่มปราสาทหลวง โดยในขณะที่ราชาเฮาเบิร์ตกำลังจะเพลี่ยงพล้ำแอรอนที่ซิ่งสุดชีวิตได้ไปรวบรวมพรรคพวกมาได้ทันเวลา พาทีมอัศวินบุกทะลวงวงล้อมเข้าไป โดยเมอร์ล็อกได้ทำการส่งรหัสพลังหรือ Nexo Power ลงมาจากระบบดิจิตอลจนเกิดเป็นท่าไม้ตายประสาน ทั้งเลเซอร์หน้าไม้ชิ่งของแอรอน การฟาดฟันอันดุดันของมาซีและแลนซ์พร้อมกับไฮไลท์สำคัญ กับการโจมตีอันรุนแรงของเคล ที่สามารถจัดการทั้งกองทัพได้ในดาบเดียว ผสมโรงกับโรบินที่ขับหุ่นแบล็กไนท์ออกมาช่วยถล่มอีกแรง จนในที่สุดกองทัพลาวาก็ทนไม่ไหว และบีบให้เจสโตต้องล่าถอยไปพร้อมกับมอนสต็อก ซึ่งความพ่ายแพ้ในศึกปราสาทหลวง ไม่ได้ทำให้เจสโตยอมแพ้ แต่มันกลับทำให้เจ้าคัมภีร์มอนสต็อกยิ่งบ้าคลั่งกว่าเดิม ในซีซั่นสองนี้ ภารกิจของพวกมัน คือการตามล่าคัมภีร์ที่เหลือให้ครบ เพื่อปลุกพลังขั้นสุดยอดออกมา และเป้าหมายสุดท้ายของมัน ไม่ใช่แค่การครองอาณาจักร แต่มันคือการคืนชีพกลับมา มีร่างเนื้ออีกครั้ง แต่ทางฝั่งอัศวินของเราก็ไม่อยู่เฉย พวกเขาต้องเดินทางไปทั่วอาณาจักร เพื่อขัดขวางไม่ให้เจสโตได้คัมภีร์ไป ซึ่งศึกในครั้งนี้ดูเดือดกว่าเดิมหลายเท่า เพราะเราจะได้เห็นการอัปเกรดอาวุธ และพาหนะใหม่ๆของเหล่าอัศวิน ที่พร้อมจะปิดบัญชีกองทัพลาวาให้สิ้นซากจนในที่สุดความพยายามของเหล่าอัศวินก็สำเร็จผล พวกเขาสามารถทำลายคัมภีร์ปีศาจลงได้ ส่งผลให้กองทัพลาวาทั้งหมดสลายไป และเจสโตก็หลุดพ้นจากการครอบงำ กลับมาเป็นตัวตลกจอมเปิ่นที่เรารู้จัก เรื่องราวทั้งหมดดูเหมือนจะจบลงด้วย happy ending ใช่ไหมครับ อัศวินชนะ ตัวร้ายกลับใจ แต่ทว่าเนี่ยแหละ คือจุดเริ่มต้นของคำว่า ชิบหายของจริง เพราะแม้คัมภีร์จะถูกทำลายไปแล้ว แต่จิตวิญญาณของมอนสต็อกไม่ได้หายไปไหน มันแค่กำลังรอเวลาที่จะกลับมาในร่างใหม่ ที่แข็งแกร่งกว่าเดิม พอก้าวเข้าสู่ซีซั่นสาม บอกเลยว่าบรรยากาศในไนตันเปลี่ยนไปคนละเรื่องเลยครับ เพราะถึงแม้คัมภีร์จะถูกทำลายไปแล้ว แต่จิตวิญญาณของมอนสต็อกไม่ได้หายไปไหน แต่มันกลับมาในร่างของเมฆปีศาจพร้อมกับพลังในการฟาดสายฟ้าสีม่วง ลงมาปลุกรูปปั้นหินทั่วอาณาจักร ให้กลายเป็นกองทัพปีศาจหินที่ดุร้าย และความซวยก็มาตกที่เจสโตอีกครั้ง เพราะในขณะที่เขากำลังพยายามทำความดีเพื่อไถ่โทษ จู่ๆเขาก็ถูกเจ้าเมฆมอนสต็อกฟาดสายฟ้าใส่ จนกลับกลายเป็นวายร้ายหน้าเดิม แถมรอบนี้เจ้ามอนสต็อกยังมาพร้อมกับเป้าหมายใหม่ นั่นคือการตามล่า พลังต้องห้ามทั้ง สิบสอง อย่าง ที่ถูกผนึกไว้ในรูปปั้นทั่วอาณาจักร เพื่อนำมาปลุกยักษ์หินในตำนานอย่าง The Stone Colossus ให้ตื่นขึ้นมาบดขยี้โลกใบนี้ แต่ทว่าจุดที่พีคที่สุดของซีซั่นและทำเอาเด็กๆหลายคนช็อกไปตามๆกัน คือความลับที่ว่าเคลโมนิงตัน หัวหน้าทีมของเรากำลังค่อยๆ กลายเป็นหิน จากการโจมตีของมอนสต็อกทำให้ร่างกายของเขาเริ่มแข็งตัวทีละนิด จนเกิดเป็นวิกฤตครั้งใหญ่ที่เมอร์ล็อก สองจุดศูนย์ ต้องหาทางรักษาให้ทันเวลา ก่อนที่หัวหน้าทีมอัศวิน จะกลายเป็นรูปปั้นไปตลอดกาล แต่ในความโชคร้ายก็ยังมีข่าวดีอยู่ เพราะเหล่าอัศวินได้รับการอัปเกรดเป็น battle suit ชุดเกราะใหม่ที่ทรงพลังกว่าเดิม แถมยังมีการค้นพบระบบ combo ที่สามารถรวมพลังจากโลสามอันเข้าด้วยกัน เกิดเป็นท่าไม้ตายเดี่ยว ซึ่งนี่คือท่าไม้ตายก้นหีบ ที่จะช่วยให้พวกเขาบดขยี้ร่างเมฆของมอนสต็อกจนสลายไปได้สำเร็จ แต่ทว่าชัยชนะในครั้งนี้กลับกลายเป็นแค่การถ่วงเวลา พอถึงแม้ร่างเมฆจะกระจัดกระจายไป แต่มันก็ยังไม่ถูกทำลายถาวร มอนสต็อกในสภาพที่อ่อนแอลง ได้หนีไปพร้อมกับเจสโต เพื่อเตรียมแผนขั้นต่อไป นั่นคือการตามล่าพลังต้องห้ามที่เหลือ เพื่อนำมาปลุกชีพยักษ์หิน ส่วนทางด้านเคลแม้จะชนะศึกนี้มาได้ แต่ร่างกายของเขาก็เข้าสู่ขั้นวิกฤต จนเกือบจะกลายเป็นรูปปั้นหินไปอย่างสมบูรณ์ จนกระทั่งเข้าสู่ซีซั่นสี่ ความตึงเครียดในไนตันก็พุ่งทะลุประหลอด เพราะในขณะที่เคลต้องกลายเป็นรูปปั้นหินไปอย่างสมบูรณ์ ส่วนเพื่อนร่วมทีมที่เหลือต่างก็อยู่ในสภาวะระส่ำระสาย แต่ทว่าในวิกฤตก็ยังมีปาฏิหาริย์เมื่อเมอร์ล็อก สองจุดศูนย์ ได้พยายามยิงพลัง Nexo Power ชุดใหญ่ใส่ร่างหินของเคลจนทำให้เขากลับมาขยับตัวได้อีกครั้ง แต่รอบนี้เคลไม่ใช่อัศวินคนเดิมที่เรารู้จัก เขาได้กลายเป็นเกรไนท์อัศวินหินที่มีพลังทำลายมหาศาล แต่ก็แลกมากับอารมณ์ที่เกรี้ยวกราดและยากจะควบคุม ส่วนทางด้านวายร้ายก็ไม่ได้พักรบเลย พวกเขาได้เดินหน้าแผนการขั้นสุดท้าย โดยการตามล่าพลังที่เหลืออยู่จนครบ และในที่สุด สิ่งที่ทุกคนหวาดกลัวที่สุดก็เกิดขึ้น เมื่อพลังทั้งหมดถูกนำมาหลอมรวมเพื่อปลุกชีพ The Stone Colossus และที่พีคไปกว่านั้น คือการเปิดเผยตัวละครใหม่อย่างลุยน่าสโตนฮาร์ดแม่มดหินจอมเจ้าเล่ห์ที่ความจริงแล้ว เธอคือแม่แท้ๆของเคลและยังเป็นน้องสาวของเมอร์ล็อก ความจริงนี้เล่นเอาเคลถึงกับเสียศูนย์ เมื่อรู้ว่าศัตรูที่เขากำลังสู้อยู่ คือครอบครัวเพียงคนเดียวของเขา ซึ่งในขณะที่เคลต้องสู้กับแม่ เขาได้ถูกความมืดครอบงำจนเริ่มสูญเสียความเป็นมนุษย์ แต่ด้วยเวทมนต์ขั้นสูงจากเมอร์ล็อก บวกกับพลังมิตรภาพของเหล่าอัศวิน เคลจึงได้สติและกลับกลายเป็นมนุษย์อีกครั้ง ศึกตัดสินครั้งสุดท้ายจึงเกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เหล่าเน็กโซไนท์ต้องงัดทุกอย่างที่มี ทั้งชุดเกราะ Battle Suit การรวมพลัง Nexo Power ครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา เพื่อเข้าปะทะกับยักษ์หิน จนในที่สุดด้วยพลังมิตรภาพ เหล่าอัศวินก็สามารถโค่นยักษ์หินลงได้ ส่วนมอนสต็อกแม้ร่างเมฆจะสลายไป แต่จิตวิญญาณของมันก็ไม่ได้หายไปไหนอีกแล้ว แต่มันได้อัปเกรดตัวเอง กลายเป็น Tech Virus ไวรัสคอมพิวเตอร์ ที่แฝงตัวเข้าไปในระบบเมือง เพื่อเตรียมกลับมาล้างแค้นในอนาคต แต่ทว่าความน่ากลัวของ Tech Virus ที่ถูกปูเอาไว้ในตอนจบของซีซั่นสี่กลับกลายเป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวของฝันร้ายที่แท้จริง เพราะศัตรูที่น่ากลัวกว่ากองทัพหิน หรือไวรัสคอมพิวเตอร์ตัวไหนๆก็คือโลกความเป็นจริง เพราะหลังจากที่ซีซั่นสี่ได้จบลงแบบที่ทิ้งปมไว้มหาศาล ทั้งเรื่องแม่ของเคลที่ยังลอยนวล ปริศนาว่าใครคือพ่อที่แท้จริงของเขา และการกลายพันธุ์ของมอนสต็อกที่กลายเป็นไวรัส ซึ่งควรจะเป็นจุดที่พีคที่สุด จู่ๆทุกอย่างก็ถูกหยุดลงกระทันหัน ใช่ครับ Nexo Knights ถูกยกเลิกอย่างเป็นทางการในช่วงต้นปี สองพันสิบแปด ทำให้เรื่องราวที่ควรจะไปต่อในซีซั่นห้า กลายเป็นเพียงแค่ตอนสั้น หรือ webisode เพียงไม่กี่ตอน ที่ทำออกมาแบบขอไปที ทิ้งให้แฟนๆที่ติดตามรอมาอย่างเข้มข้นต้องติดอยู่ในวังวนของคำถามที่ไม่มีวันได้รับคำตอบ ซึ่งตามรายงานจากผู้สร้างอย่างทอมมี่ แอนเดอร์เซน สาเหตุหลักที่ซีซั่นห้าถูกยกเลิก คือการขาดงบประมาณสนับสนุน เนื่องจากยอดขายของเลโก้ชุดนี้ตั้งแต่ซีซั่นสี่ต่ำกว่าเป้าอย่างมากทำให้เลโก้ มองว่าการลงทุนทำแอนิเมชันต่อไม่คุ้มทุน และเลือกจะจบโปรเจกต์นี้ในปี สองพันสิบแปด ถ้าถามว่าสัญญาณของความเจ๊งมาเริ่มส่งกลิ่นมาตอนไหน หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นตอนจบซีซั่นสี่ แต่ความเป็นจริงแล้ว เข็มนาฬิกาแห่งจุดจบ มันเริ่มตั้งแต่วันแรกที่วางขาย เริ่มตั้งแต่ระบบการเล่น เลโก้ตั้งโจทย์ว่า Nexo Knights ต้องเป็น Triple Media คือต้องดูการ์ตูน เล่นของเล่น และสแกนแอปไปพร้อมกัน สัญญาณแรกที่ชัดมากเลยคือ ความน่าเบื่อของแอป Merlok สองจุดศูนย์ ในช่วงแรกเด็กๆ อาจจะสนุกกับการล่าสแกนโลตามจุดต่างๆ แต่พอนานไประบบเกมกลับไม่มีอะไรใหม่ เป็นการต่อสู้แบบซ้ำซาก วนไปวนมา จนเด็กๆเริ่มเบื่อ และพอหัวใจหลักของเกม อย่างการเก็บพลังมันหยุดเดิน ตัวเลโก้ที่เป็นแค่หุ่นพลาสติก ก็เริ่มถูกวางทิ้งไว้เฉยๆ ข้อที่ สอง สัญญาณของการกินกันเอง ในช่วงปีแรกเลโก้ทุ่มงบการตลาดให้กับ Nexo Knights มหาศาล ถึงขั้นยอมลดบทบาทของนินจาโกลง เพื่อเปิดทางให้กับ Nexo Knights แต่ผลที่ได้กลับตรงกันข้าม พอยอดขายของนินจาโกแทบไม่ลดลงเลย ทำไมเหมือนผมเคยเจอกับเหตุการณ์นี้มาก่อน และนั่นคือสัญญาณเตือน ว่าผู้บริโภคไม่ได้มองว่า Nexo Knights คือสิ่งที่มาแทน แต่มองว่าเป็นสิ่งแปลกปลอม ที่จะมาแย่งพื้นที่นินจาของพวกเขา นอกจากนี้ในปี สองพันสิบเจ็ด เลโก้ได้ประสบกับภาวะกำไรลดลงเป็นครั้งแรกในรอบทศวรรษ ทำให้บริษัทต้องตัดสินใจ ตัดไฟตั้งแต่ต้นลมกับโปรเจกต์ที่ทำกำไรไม่ได้ตามเป้า ซึ่ง Nexo Knights คือเหยื่อรายแรกๆ เพราะเลโก้มั่นใจมากว่า Nexo Knights จะขายดี จึงผลิตออกมาอย่างมหาศาล แต่ทว่าพอขายไม่ออก สินค้าเหล่านี้ก็กลายเป็นขยะค้างสต็อก ที่ต้องเอามาลดราคา ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันสิบเจ็ด เพื่อระบายของ จากของเล่นที่เคยเป็นตัวชูโรงบน shelf Nexo Knights กลับกลายเป็นแค่สินค้าที่ถูกนำมาเทกระจาดตามกระบะเซลล์เพื่อเคลียร์สต็อก อันนี้เรื่องจริงนะทุกคน ห้างแถวบ้านผมก็เคยเอาน้องๆมาเซลล์จำได้ว่าเหลือกล่องละ หนึ่งร้อยห้าสิบ เองมั้ง จากอัศวินผู้พิทักษ์อาณาจักรกลายเป็นสินค้าค้างสต็อกที่ไม่มีใครเหลียวแล แน่นอนว่ามันไม่ใช่ตอนจบแบบ Happy Ending หรือว่า Bad Ending แต่มันคือตอนจบแบบ Never Ending ทิ้งให้แฟนๆอย่างพวกเราต้องติดอยู่ในวังวนของคำถามที่ไม่มีวันได้รับคำตอบ ทิ้งให้เคลต้องเป็นอัศวิน ที่ตามหาแม่ไม่เจอไปตลอดกาล <laughs> โคตรเลว จนสุดท้าย Nexo Knights ก็เดินตามรอยเท้าของชิมา เข้าสู่กระบะเซลล์ไปอย่างน่าอนาจใจ แล้วเพื่อนๆเลยครับ ทันยุคเทกระจาดของ Nexo Knights กันไหม หรือใครมีทฤษฎีซีซั่นห้าอยู่ในใจ คอมเมนต์มาคุยกันได้เลย ส่วนในวันนี้ ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ